เข้าเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะ เรามาเช็คดวงกันหน่อยค่ะ ว่าคนแต่ละวันเกิดนะคะ ดวงเป็นอย่างไรกันบ้าง คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้หลีกเลี่ยงนะคะ สีเหลือง สีแสด สีครีม สีแดง มีเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุ หลีกเลี่ยงแค่ไม่ใส่เสื้อสีนั้น แล้วก็ไม่ประมาทแค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะ ใครที่ชอบทานอะไรที่มีลักษณะเป็นเม็ดเช่นถั่ว ลูกอม เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ มันกำลังจะเกิดโรคอะไรชนิดหนึ่งในตัวคุณแล้วนะคะ ควรที่จะไปตรวจเราแพ้อะไรบ้างนะคะ อยู่ดีๆ คุณก็แพ้ในสิ่งที่คุณไม่เคยแพ้ แล้วคุณก็ยังจะทานแบบนั้นต่อไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีอาการป่วยต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ถือว่าทำให้ดวงของตัวเองเนี่ยพัง แนะนำคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะคะ ตายายจุดธูปห้าดอกนะคะศาลพระภูมิจุดธูปเก้าดอกนะคะ หรือว่าหกดอกก็ได้นะคะ ถวายบายศรีปักชามบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยคุ้มครองตัวคุณแล้วก็คนในบ้านให้มีโชคดี ให้มีโชคลาภเงินทองนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ อยู่ในบ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ